ในฐานะอดีตประสงค์คณะกรรมาการนิสามันเกียรนางบมาณรายจ่ายประจำปีงบมาณ2 5 6และ2 5 7วันนี้ผมเดินทางมาที่สำนักงานปลุกแห่งชาติเพื่อยื่นจดหมายต่อท่านรักษาการผู้บัญชาการประธานโทษรักษาการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับพลตำรเอกวัชรพละประสานราชกิจซึ่งขอให้ดําเนินการ ถอดยศบันตุนตัโท,ทักษิณชินวัตรโดยอาศัยตามที่สำนักงานตํารวจแห่งชาติได้ขอหารือไปยังคณะกรรมการกิษริกาคณะกรรมการกิสรีกาได้ตอบข้อหารือของสำนักงานตํารวจแห่งชาติถึงสองครั้งเพื่อยืนยันว่าการถอดยศบันตุนตัโท,ทักษิณชินวัตนั้นอยู่ในอำนาจของสำนักงานตํารวจแห่งชาติซึ่งเอกสารนี้ สำนักงานกฤษฎีกาได้ส่งให้กับกรรมธิการงบมาณและส่งให้กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วผมจึงมาติดตามทวงถามเพราะที่ผ่านมามีการละเลยเพิกเฉยไม่ดำเนินการตามกฎหมายเพราะสำนักงานตำรวจแห่งชาติตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของระบบทักษิณฉะนั้นในวันนี้เมื่อท่านพลตบดเอกวัชรพลประสานราชกิจท่านมีอำนาจและเป็นนายตำรวจที่ดี กระผมจึงมีความประสงค์ที่จะให้ดำเนินการตามกฎหมายเพราะพนตระเวทโททักษิณชินวัตรได้สร้างความแตกแยกและสร้างความเสียหายให้กับประเทศชาติของเราอย่างใจหลวงผมจึงมีความประสงค์ที่จะต้องการให้พลตรวจเอกวัชราพลประสานราชกิจดำเนินการตามกฎหมายอย่างเฉียบขาดโดยด่วนและแจ้งให้ผมและประชาชนทราบต่อไปซึ่งในวันนี้กระผมได้ยื่นจดหมายดังกล่าวนี้กับท่านพลตระเวรเอกวชราพลประสานราชกิจ ด้วยตนเองที่ห้องท่านที่ชั้น6และยังได้กราบเรียนท่านเพื่อขอรื้อฟื้นคดีของคุณเอกยุทธ์อัญชันบุตรขึ้นมาสอบสวนใหม่รวมถึงคดีของนายทวีศักด์โพแก้วนักศึกษามหาวิทยาลัมคำแหงที่ถูกเส้อแดงยิงเสียชีวิตที่มหาวิทยาลัมคำแหงเพราะคุณพ่อคุณแม่ของคุณทวีศักด์โพแก้วได้ร้องเรียนต่อกับผม ในขณะที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรว่าให้พวงถามความเป็นธรรมให้กับลูกชายคนเดียวของครอบครัวโพแก้วด้วยและนอกจากนี้ยังได้บอกความคุณาให้พลตบตรเอาาลลกวชรพลประสานราชกิจได้รื้อฟื้นคดีนายโรเบิร์ตอัมสเตอร์ดัมหมิ่นพระรมเดชานุภาพซึ่งกระผมได้แจ้งความไว้ที่กองปราบปรามตั้งแต่ปีปพศ .2552 และทราบว่าโรเบิรวตเฉลิมอยู่บำรุง ซึ่งมีอำนาจอยู่ในขณะนั้นได้ดําเนินการเป่าคดีดังกล่าวผมต้องการที่จะให้รื้อฟืน้นดําเนินคดีกับนายโรเบิร์ตอัมสเตอร์ดัมในข้อหาหมิ่นพระบรมเดชานุภาพใหม่ทั้ง4ี่เรื่องนี้ท่านพลตรเวกวัชรพลได้รับปากผมว่าจะดําเนินการโดยด่วนต่อไปพร้อมทั้งได้ให้นําบัตรกับผมมาหนึ่งใบและขณะนี้ได้ให้นายเวนไปถ่ายสําเนาการมายื่นหนังสือของผมที่สำนักง,งานเลขาและเดี๋ยวนายเวนเจะ มัเสี้งดังกล่าวไามให้ผมครับ